มาจ้ะใครพอมีเวลาก็มาจ้ะยืดเส้นยืดสายกันนะจ๊ะเนาะวันละนิดวันละหน่อยจ้ะ ไปจ้ะ วอร์มร่างกายกันเลยจ้ะ ไอ้กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยอกไปด้วยจ้ะ น้องลิลลี่รับจ้ะ น้องลิยาก็เล่นอยู่ข้างๆเลยจ้ะ มาจ้ะ นิดๆหน่อยๆจ้ะ วันนี้ โรงเรียนก็หยุดนะจ๊ะเนาะ บิดเอวจ้ะสควอตจ้ะ
ไม่ได้มาจะทำนี่นะ
เดี๋ยว วอร์มร่างกายก่อนจ้ะ
ไม่ดูนี่จ้ะ
ท่าเดิมๆไม่เกาเลยจ้ะแบบไม่กระโดดนะจ๊ะทำวนไปจ้ะไปจ้ะ
อันนี้ด้วย
ย่า เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะเนาะเบาๆจ้ะไปจ้ะยี่สิบครั้งขึ้นแล้วกันนะจ๊ะเนาะไม่เกาก็ไม่นับจ้ะทำวนไปจ้ะ ใครพอมีเวลาก็มาจ้ะ ขยับไขมันจันจ้ะ
ด้วยด้วย
ไปจ้ะท่าสองจ้ะ เดิมๆแล้วจ้ะทำวนไปจ้ะ
มันนี่สีตาไหม
ไม่ได้นับเหมือนกันจ้ะ
มันนี่สีตาไหม
ย่า
มันนี่สีตาไหม
สีเขียว
มันนี่สีตาไหม
แดง ลูกกระถามไปด้วยออกไปด้วยจ้ะ เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วย
นี่ ฮา ดีมู
ไปจ้ะเปลี่ยนท่าย่อเตะข้างย่อเตะข้างค่ะสลับไปมาจ้ะ
ดี ดีมูดี
เบาๆนะจ๊ะเนาะท่าเดิมๆไม่เกาเลยจ้ะทำวนไปจ้ะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วไม่เหนื่อยจนเกินไปนะจ๊ะเนาะไปจ้ะต่อเนื่องเลยจ้ะ เสียงน้องอีกอ่ะ เปลี่ยนท่าจ้ะ อ๋อพิษ <laughs> ไอ้กาก็ลืมละ ท่านี่ท่าสองแล้วจ้ะเนาะ หลงท่าหลงท่าจ้ะ ไปจ้ะเปลี่ยนท่ากัน ค่อยๆทำไปนะจ๊ะเนาะขยับร่างกายวันละนิดวันละหน่อยจ้ะ สามท่านะจ๊ะเนาะ แม่กาวก็ไม่ได้นับจ้ะทำวนไปนะจ๊ะเนาะ น้องลิลลี่รับจ้ะ ส่วน พี่ลิยานั้น ก็เล่นอยู่กัน ข้างๆนะจ๊ะเนาะ กวนแม่อยู่ข้างๆจ้ะ
ยาตาจะโฮมอยู่
ค่ะ
ยาตาบิชิว
โอเค ทานค่ะ แม่กาวไม่ได้นับจ้ะทำวนไปจ้ะ ท่ามันไม่ยากนะจ๊ะเนาะ
เป็นเป็นเย่
ท่าง่ายๆจ้ะ
เป็นเป็นเย่
รอแป๊บนึงจ้ะ ย่อแต่ข้างย่อแต่ข้างนะจ๊ะเนาะ
เป็นเป็นเย่
ทำวนไปนะคะเนาะขยับร่างกายวันละนิดวันละหน่อยนะคะเนาะเพื่อสุขภาพของเรานะคะเนาะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะจ๊ะเนาะ